สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็วันที่1กรกฎาคมแล้วนะคะ ทุกท่านก็ มาเจอกันนะคะ ก็ มาลงแนวทางนะคะของกลอยใจให้นะคะ ทุกท่านปล่อยออกมาแล้วเมื่อคืนนะคะ ก็ มานำเสนอแนวทางให้นะคะ ทุกท่านวันนี้ก็สุขสันต์วันหวยออกนะคะ ทุกท่าน มาดูแนวทางของกลอยใจนะคะ ทุกท่านปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กลอยใจนี้งวดที่แล้วเข้า ล่างอย่างเดียวนะคะ บนนะคะ9392นะคะของกลอยใจ หลุดไปนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะกลอยใจงวดที่แล้วเด่น9และ3มี937 935นะคะเลขออก392นะคะพลาดไปตัวหนึ่งนะคะส่วนล่างเข้า06นะคะทุกท่าน ประมาณนี้นะคะ ให้ ตามนี้นะคะทุกท่าน มาดูงวดนี้นะคะทุกท่านงวดนี้กลอยใจเด่นมาแล้วแบบนี้นะคะตามสูตรนะคะทุกท่าน1กค68กลอยใจชุดสรุปนะคะ914 912 814 812นะคะ14 12 74 72นะคะส่วนล่าง04 42 47 49นะคะของกลอยใจนะคะรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน นำข้อมูลแนวทางมาฝากเรียบร้อยนะคะชุดสรุปนะคะสรุปไทยนะคะ อันนี้ของกอยใจของแท้1,000,000%นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ก็ มาดูของ ท่านนี้กันนะคะจับหลายสูตรรวมกันนะคะทุกท่านรู้สึกจะเป็นรัชลุกไฮเปอร์ไหมทำแบบนี้นะคะก็ตัวที่เน้นๆก็อยู่ในกรอบนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ50 0มาก็50 60 70 80 51 61 71 81 52 62 72 82นะคะ53 63 73 83 54 64 74 84นะคะ3สำนักรวมกันนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน ก็ หลายสำนักก็ปล่อยออกมาแล้วนะส่วนมาตัวคล่าก็เด่นมาแล้วนะคะ2และ3นะคะทุกท่าน2และ3นะคะ ตามนี้นะคะทุกท่านสำหรับท่านใดรอมาตัวค่านะคะ ก็ สำหรับสูตรที่เข้านะคะเข้ามา2งวด3งวดนี้นะคะตามที่แอดลงนะคะเลขแม่ค้านะคะหาหลักร้อยใส่เองนะคะทุกท่าน52 57 59ที่เด่นมานะคะ ก็อันนี้ก็ตามล็อกนะคะตามล็อก ของ อันนี้ก็หนูน้ำทิพย์นะคะ แนวทางที่เดินดีก็เอามาลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแอชนกนะคะแอชนกก็เด่นแค่นี้1 2 2 1ล่างนะคะท่าน ก็ เลขดังนะคะ เลขดังก็ประมาณนี้นะคะ ก็ นี่ก็คือของกอยใจสูตรแรกนะคะกอยใจสูตรแรกนะคะทุกท่าน มี2สูตรนะคะ กอยใจอันนี้เด่นบนนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะทุกท่าน มาดูเอสบดินแผ่นฟ้านะคะเพิ่งปล่อยออกมาครบบนนะคะทุกท่าน6 7 8 9 0 1 2 3นะคะ6 7 8 9 0 1 2 3นะคะ8ตัวนะคะมา3ตัวบนนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะเพิ่งปล่อยออกมานะคะแอดก็เอามานำเสนอให้นะคะ สำหรับแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะ อันนี้สำหรับชุดนี้ของ OP นะคะล่างนะคะหลายชุดจริงแต่ก็เข้าทุกงวดนะคะ กับแกลบไปพิจารณานะคะทุกท่าน สำหรับล่างนะคะของ OP ชุดเต็มนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า06นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านสำหรับของท่านนี้ก็ มาแค่4หาง3ตัวนะคะ316 317 326 327นะคะ ที่แล้วก็เข้า932นะคะทุกท่าน พิจารณาให้ดีๆนะคะ แอดก็ วันนี้แอดก็ มาขอ อวยพรนะคะให้กับทุกท่านนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันนะคะสุขสันต์วันหวยออกนะคะเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะทุกท่าน ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์กันนะคะวันนี้นะคะทุกท่านวันที่1กรกฎาคม2568นี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะสุขสันต์วันหวยออกค่ะ